วัดแดงประชาราษฎร์สงบลมเย็นใจ พระพุทธรูปงามสง่าประดิษฐานอยู่ พระอธิการธงชัยเมตตาธรรมสูงส่งนำพาพุทธศาสนาส่องแสงทั่วลางานบุญประเพณีสืบทอดมาช้านานสงกรานต์เข้าพรรษาออกพรรษางามประกาย ร่วมกันทำบุญสร้างกุศลให้ใจ วัดแดงเป็นศูนย์รวมใจ ของชาวเรา ทำสร้างกุศลชีวิตย่อมเป็นสุข อนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีไทย ร่วมกันสืบสานตำนานแห่งวัด วัดแดงจะอยู่คู่เราชั่วกาลนานขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุข ขอให้เจริญก้าวหน้าในทุกสิ่ง เชิญมาร่วมงานบุญวัดแดงประชาราษฎร์ร่วมกันสร้างกุศลสืบสานพระพุทธศาสนา วัดแดงยามตายามพระอาทิตย์ส่อง เจ้าอาวาสใจดีมีเมตตาประคอง งานบุญใหญ่จัดขึ้น ทุกๆปี ชาวบ้านหลั่งไหลมามาทำบุญทั่วกัน ตักบาตรเช้าวันใหม่ ฟังคำเทศนาเสียงสวดมนต์ไพเราะดังก้องทั่วนา รำวงย้อนยุคสนุกสนานเด็กเล็กผู้ใหญ่ร่วมรื่นเริง ทำได้กุศลสงบใจเบิกบานรักษาประเพณีไทยสืบทอดนานสามัคคีเป็นหนึ่งเดียวชุมชนแข็งแข็งวัดแดงเป็นศูนย์รวมใจมาวัดแดงรู้สึกอิ่มใจ ได้พบไปญาติมิตรคลายทุกโศกไป ขอให้วัดเจริญรุ่งเรืองและขอให้ทุกคนสุขกายสุขใจ เชิญชวนทุกท่านมาทำบุญที่วัดแดง ร่วมสร้างกุศลสืบสานประเพณีไทย ขอให้บุญกุศลส่งผลให้ทุกท่านประสบแต่ความสุข ความเจริญ เสียงระฆังดังกังวานชวนใจมาทำบุญ วัดแดงประชาราษฎร์ร่มเย็นเป็นสุขยิ่ง วันนี้วันดีวันมงคลมาวัดแดงกันเถอะ รวมกันทำบุญสร้างกุศลให้ใจเบิกบานพระอธิการธงชัยนำพาเราทุกคนมาสร้างบุญกุศลร่วมกัน วันนามนต์ถวายสังฆทานฟังธรรมะสอนใจ ร่วมกันตักบาตรข้าวเหนียวปั้นหุ่นคนน้ำงานบุญวัดแดงสืบทอดมาช้านานเป็นสิริมงคลแก่ชีวิต ทำบุญที่วัดแดงชื่นใจยิ่งนัก ได้พบไปญาติมิตรสร้างความรักสามัคคีขอให้บุญกุศลส่งผลให้เจริญ สุขกายสุขใจตลอดไป ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุข ขอให้เจริญก้าวหน้าในทุกสิ่ง เชิญมาร่วมงานบุญวัดแดงประชาราษฎร์ร่วมกันสร้างกุศลสืบสานพระพุทธศาสนา ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุข ขอให้เจริญก้าวหน้าในทุกสิ่ง เชิญมาร่วมงานบุญวัดแดงประชาราษฎร์ร่วมกันสร้างกุศลสืบสานพระพุทธศาสนา
ค่ะสิ่งที่ผู้ป่วยต้องการนะคะในชุมชนอย่างก็เป็นจะเป็นแผ่นรองซับฉี่อะค่ะที่ที่ไว้ปูเตียงแล้วก็คือการการฉี่ซับแบบว่าการฉี่ตรงลงที่นอนนะคะแล้วก็ เอ่อจะเป็น เครื่องดูดเสมหะ นะคะสำหรับผู้ใหญ่เพราะว่าถ้าเป็นคนไข้ติดบ้านติดเตียงก็คือจำเป็นต้องใช้นะคะแล้วก็บางทีไปยืมก็หายากเหมือนกันนะคะแล้วก็ เอ่อจะมีเครื่องวัดความดันทั้งแบบบีบมือแล้วก็มีแบบดิจิตอลนะคะที่สำหรับแบบว่าเอาไปวัดความดันหรือว่าเช็คผู้ป่วยในชุมชนได้ นะคะที่ที่เราต้องการ นอกนั้นก็จะมีรถเข็นนะคะ รถเข็น รถเข็น เอ่อ
วีลแชร์
วีลแชร์อะค่ะก็คือถ้ามีก็คือรับได้เพราะว่าคนไข้ก็คือยังต้องการอยู่นะคะ โอเคนอกนั้นยังยังนึกไม่ออก
<laughs> เอ่อในนามรพสตบ้านวัดไทรม้าเหนือนะคะ ก็ต้องกราบขอบพระคุณพระอาจารย์นะคะ ที่ได้นำอุปกรณ์การแพทย์มาบริจาคให้กับรพสตเพื่อเป็นประโยชน์แก่คนไข้ติดบ้านติดเตียง หรือว่าเอ่ออย่างเช่นเครื่องวัดอุณหภูมิก็สามารถใช้ในที่รพสต ได้นะคะ เอ่อในส่วนของสิ่งที่ความจำเป็นในรพสต ที่ต้องการใช้กับคนไข้ก็จะมีอะไรนะคะ มี
มี
ผ้า
แผ่นรอง
เอ่อ
ซับฉี่ กันเปื้อนผู้ใหญ่ นะคะ
ซึ่งเรามีคนไข้ติดบ้านติดเตียงอยู่ประมาณ สี่สิบ คน นะคะ ในส่วนของนี้ก็เอ่อได้รับสนับสนุนผ้าอ้อมมาบ้างจากโครงการสปสช.ซึ่ง ปีหนึ่งก็ใช้ได้ประมาณ สาม เดือน ก็ ก็จบโครงการไปค่ะ จะ ครอบครัวก็ช่วยกันดูแลกันต่อไป ในส่วนของเตียง บางทีจะมีเป็นช่วงๆค่ะที่เขาแบบ ออกจากโรงพยาบาลองค์โรงพยาบาลมาแล้วไม่มีเตียงพยาบาลก็ก็จะมาที่นี่เป็นศูนย์กลางนะคะ เราก็จะมีไว้อยู่สักเตียงหนึ่งอะไรเงี้ยเพื่อวนเวียน ส่วนใครที่เขา เสียชีวิตไปเขาไม่มีที่บริจาคเขาก็วนกลับมาที่อนามัย ก็เหมือนเป็นการเอ่อเวียนเวียนเวียนเตียงเหมือนเป็น home home ward ที่บ้านด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สำหรับที่นี่นะคะ ประมาณนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ